สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว วิบากบังลมหนึ่งสองห้านะครับ ดูรอบๆนะครับผม เริ่มจากชุดหน้านะครับ ชุดหน้าเป็นของ N เอ็น เอส อาร์ นะครับ แล้วก็มีบังโคลนหน้านะครับ บังโคลนหน้าวิบาก แล้วก็ แปลงขาเบรกนะครับ แล้วก็ยางนะครับ ยางหน้าหลังขอบสิบเจ็ด ข้างหน้าเจ็ดสิบทับร้อยครับ ข้างหลังแปดสิบทับร้อยครับผม ล้อเดิมเลยนะครับผม แล้วก็มีดามโครงนะครับ แล้วก็ท่อสูตรนะครับ ท่อสูตรทั่วไปเนี่ยแหละครับ โช้ค วาย เอส เอส นะครับ บวกกับตัวยกนะครับ อาร์มเดิมนะครับ ก็จะได้ทรงประมาณนี้ครับ แล้วก็สั่งสติกเกอร์มาใส่นะครับผม มาดูที่เครื่องนะครับ เครื่องเป็นเครื่องเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรครับ ใส่แต่คาบูเอ็นโปครับ ท่อกรองก็ใช้เป็นท่อแอร์นะครับ ชั่วคราวไปก่อนครับ มาฟังเสียงกันครับ